เรื่องนี้เนี่ยถือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะคะไปดูทางด้านของคุณศรีสุวรรณจันยาก่อนเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ค่ะขอให้ตรวจสอบกระทรวงกลาโหมกรมควบคุมโรคแล้วก็คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.นะคะกรณีที่มีหนังสือจากกสทช.ขอให้ผู้ใช้บริการมือถือส่งข้อมูลตำแหน่งสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ย้อนหลัง สิบสี่ วันของผู้ติดโควิด สิบเก้า รายใหม่รวมถึงข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของทุกคนที่เคยอยู่ในบริเวณเดียวกันกับผู้ติดเชื้อ เพื่อส่งข้อความแจ้งเตือนและสอบสวนโรคโดยระบุว่าการกระทำแบบนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบหก ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลที่บุคคลสื่อสารถึงกันจะทำไม่ได้หากต้องการทราบสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องขอหมายศาลนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่คุณศรีสุวรรณจันยาไปยื่นแต่มาดูคำตอบของทางด้านของรองเลขาธิการกสทช.นะคะคุณสุทธิศักดิ์ตันตะโยธินค่ะก็ยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมากสทช.ให้ข้อมูลโทรศัพท์มือถือไปกว่า หนึ่งร้อย เลขหมายให้กับกรมควบคุมโรคซึ่งเลขหมายที่ให้ไปเนี่ยเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า จากสนามมวยลุมพินีนะคะก็ให้เหตุผลว่าที่ให้ไปเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนโรคและดำเนินการตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคโดยเป็นการตามพิกัดรวมไปถึงโลเคชั่นที่กลุ่มดังกล่าวอยู่ไม่ได้มีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลแต่อย่างใด สำหรับกรณีนี้ค่ะกระทรวงกลาโหมได้ทำหนังสืออ้างถึงผลการประชุมพิจารณาแนวทางการใช้ข้อมูลโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อสนับสนุนการควบคุมโควิด สิบเก้า ถึงเลขาธิการกสทช.ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเพื่อจะใช้วิเคราะห์ข้อมูลการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ติดเชื้อและติดตามกลุ่มเสี่ยงนะคะโดยพลเอกรักศักดิ์โรจน์พิมพันธ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกระทรวงกลาโหมชี้แจงนะคะว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนโรคซึ่งที่ผ่านมาค่ะอย่างกรณีสนามมวยเนี่ยมีคนเข้าร่วม สองพันแปดร้อย คนกรมควบคุมโรคติดตามได้เพียง แปดร้อย คนเท่านั้นที่เหลือไม่ได้มาตรวจแล้วก็ไม่สามารถติดตามตัวได้นะคะก็ยืนยันว่ากระทรวงกลาโหมไม่ได้นำข้อมูลของประชาชนนั้นไปทำอะไรแล้วการกระทำแบบนี้ค่ะก็ถือว่าไม่ได้ละเมิดด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงโปรแกรมที่บอกว่าให้โหลดใช้กันน่าจะเป็นเรื่องของการพูดถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่าเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อ สิบห้า วันที่ผ่านมาและอยู่ระหว่างการทดสอบเพื่อเตรียมความพร้อมนอกเหนือจากแอปพลิเคชันก็ยังมีสิ่งนี้ค่ะที่กำลังพูดถึงนะคะยังไม่ได้ใช้นะคะอย่าเพิ่งตกใจกันไป รอเผื่อมีการระบาดรอบสองค่ะจะต้องนำโปรแกรมที่ว่าเนี่ยค่ะที่เตรียมเอาไว้เนี่ยออกมาใช้แต่อย่างไรก็แล้วแต่เรื่องนี้ก็มองได้หลายมุมบางคนเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะแต่ในมุมของการควบคุมโรคหลายประเทศทั่วโลกก็ทำกันแบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจเรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะแล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆสามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลยเพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะขอบคุณค่ะ